บัดสิตายมันเป็นจั่งใด ใจเฮานี่มันสิตายนี่มันสิหาที่เพิ่ง เหมือนกันกับคนตกน้ำ คนตกน้ำนี่ซาวแต่ยุ้งซาวแยง จับหยังได้ก็จับไว้ หญ้าเส้นเดียวก็คั่วใส่แม่นบ่ บัดสิตายตกน้ำ เวลาเฮาสิตายคือกัน ช้างสิตายเท้าเครือ เสือสิตายเท้าเหล่า คนเฮาสิตายนี่ซาวหาบุญหาบาปเด้บัดนี้ บัดสิตายอีหลีเพิ่นบ่คิดไปหาบาปหาบุญเด้คนเฮา คันผู้ใดทำบาปก็คิดว่าบ่พ้อบุญ ก็คิดไปเห็นแต่บาปเจ้าของ พระพุทธเจ้าท่านว่าเวลาคนเราจะตาย จิตดวงสุดท้าย ที่จะไปสู่ปฏิสนธิ จะไปเกิดนั่น มันจะออกจากร่างไปเนี่ยเป็นจิตดวงสุดท้าย จิตดวงนั้นคือความรู้สึกสุดท้ายนั่นนะ มันจะเริ่มปรากฏภาพ คือใกล้สิตาย อยู่ระหว่างโคม่า ใกล้สิตายงำแงมงำแงม จิตดวงสุดท้าย ความรู้สึกสุดท้ายนั่น มันจะมีปรากฏการณ์สามอัน อันหนึ่ง มันจะปรากฏกรรมนิมิต ภาพมันจะเกิดฉายภาพขึ้นมาในมโนภาพ ใจนี่มันสิเห็นกรรมนิมิต แนวใดเฮาเคยเฮ็ด เฮ็ดดีหรือเฮ็ดชั่ว ผู้ใดเคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิต บัดสิตายก็เห็นอันแนวเจ้าของเฮ็ดนั่นแหละ อันนี้เพิ่นเอิ้นว่ากรรมนิมิต หลังจากนั้นจะมีอีกอันหนึ่งมาซ้อน กรรมารมณ์นิมิต แปลว่าอารมณ์แห่งกรรมที่เคยกระทำ จั่งเฮาเคยเข้าวัดเข้าวา เคยปฏิบัติธรรมจั่งซี้ บัดสิตายก็เห็นเจ้าของอยู่จั่งซั้น เห็นอยู่นำหมู่ เห็นเจ้าของใส่ชุดขาว ไปจังหันวันซองก็สิเห็น เห็นติบข้าวกองข้าว เห็นอาหาร เห็นพระ เห็นเจ้า จั่งซี้เพิ่นเอิ้นว่ากรรมนิมิต กรรมารมณ์นิมิต เครื่องที่เป็นอารมณ์แห่งกรรม ผู้ใดเคยไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตก็สิเห็นปืน เห็นผา เห็นหน้า เห็นไม้ เห็นกระดุ้ง เห็นเบ็ด เห็นบั้งลัน เห็นไปเบิดแนวเจ้าของเคยเฮ็ดน่ะ ซุมที่มีบาป ซุมที่มีบุญก็สิเห็นบุญอันเป็นนิมิต สุดท้ายจะมีอีกอันหนึ่ง คตินิมิต ตัวนี้เลยเนี่ย โตสิส่งจิตไป คตินิมิตแปลว่านิมิตเห็นทางไปของชีวิตจะอุบัติเกิดขึ้น ตอนนี้จิตแป๊บเดียวเลยจะเห็นภาพ คตินิมิตเห็นทางไป คันสิไปเกิดสวรรค์ ก็จะเห็นอยู่ในจิตในใจในมโนภาพเนี่ย เห็นในตาในมโนภาพในใจเนี่ย เห็นเวียงวังเทวาน่ารื่นรมย์ เหมือนยิ้มอยู่ในมุมป่า คือจั่งดีใจหลาย มันคือจั่งมีพี่มีน้องถ่าอยู่พุ้น กวักมือถ่าอยู่พุ้น นั่นแสดงว่าคตินิมิตที่จะไปสู่สวรรค์ ถ้าจะไปนรก ก็จะเห็นไฟลุกขึ้นมา จะเห็นนรก เห็นไฟแดงๆ ก็จะหวา